ที่ TIA 51 ได้รับเกียรติจากแพลตฟอร์มระดับ global ขนาดนี้นะครับกับทาง
ครับ
iQIYI ก็ต้องขอบคุณทางคุณป๊อปปี้ด้วยที่ช่วยผลักดัน
อืม
นะครับ วันนี้ก็แขกมาเยอะมากนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของ TIA แหละ ที่จัดงานในระดับ
ฮะ
international แบบนี้ครับก็ขอบคุณจริงๆครับ
แล้วพี่ป๊อปปี้ล่ะฮะ
ขอบคุณมากๆเช่นกันครับจริงๆการร่วมงานกับ TIA แล้วก็คุณเอ็มเนี่ยเหมือนเปิดประสบการณ์ของ iQIYI ด้วยเช่นกันเหมือนพาเราไปแบบจริงๆเจอคนดีๆเจอพันธมิตรที่น่ารักเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยแล้วก็เหมือนพาเราเข้าไปสู่จักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งเนาะที่เราเจอกลายเป็น
อืม
partner แล้วก็เพื่อนๆสื่อมวลชนที่แบบว่าน่ารักกับพวกเราทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเกียรติของ iQIYI ประเทศไทยแล้วก็เป็นเกียรติของทีมงานของทุกๆคนด้วยครับในการทำโปรเจกต์นี้ด้วยกัน
พี่ป๊อปปี้เรื่องนี้มันแบบทำไมเราถึงเลือกให้เรื่องนี้ได้ร่วมได้
พิเศษนะผมว่าโปรเจกต์นี้พิเศษนะเพราะว่าเราเห็นนักแสดงที่บางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบางคนอาจจะดูใหม่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายๆโปรเจกต์เล็กๆเนี่ยที่มันมาส่งด้วยกันนะครับกลายเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆครับคุณจะเห็นว่าบรรยากาศมวลพลังงานต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งที่ลากจนไปถึงต้นปีหน้าเลยเพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้iQIYI เราพลาดไม่ได้อยู่แล้วครับในการที่เราจะสามารถรวบรวมสิ่งที่เป็นจุดเด่นต่างๆของในวงการมาแล้วเราก็เชื่อว่า My Universe เนี่ยจะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่น่าสนใจในตลาดได้ทีเดียวครับ
ตอนนี้ใกล้เหมือนมันใกล้จะ on แล้วสำหรับตอนแรกเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
อ่า
ก็ตั้งแต่ตอนที่ปล่อยโปสเตอร์แรกๆ ปล่อย teaser แรกๆ กระแสตอบรับดีครับ ทั้งที่ไทยเองแล้วก็ต่างประเทศเองนะครับ จนถึงวันนี้แฟนคลับที่เล่นเกมผ่านiQIYI มาเกือบ 200 ครับ ครับ ก็ถือว่ากระแสตอบรับดีนะครับพี่ๆสื่อมวลชนให้การตอบรับดี กระจายข่าวให้เยอะ ก็คาดหวังครับ คาดหวังว่าทางiQIYI กับ TIA นะครับ จะพาน้องๆ แล้วก็ My Universe ไประดับ International ได้ครับ
ถามพี่ป๊อปปี้หน่อยครับพอดีว่าเรื่องนี้เห็นว่าจะผลักดันไปหลายประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับ นอกเหนือจากที่ดูสดได้ทางอมรินทร์ทีวีแล้วนะครับผมสามารถดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ทาง iQIYI มากกว่า 190 ประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นจริงๆก็หวังว่าครับจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สามารถเราทำได้ตอบโจทย์ตลาดเป็นอย่างมาก แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแฟนๆไทยแหละที่รอคอยเรื่องนี้เหมือนที่คุณเอ็มบอกไปเลยว่าแฟนๆต่างประเทศก็รอคอยเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว iQIYI ก็ยินดี support ในการเหมือนทำการตลาดในต่างประเทศเพิ่มขึ้นด้วยครับในการจับมือไปด้วยกันแล้วก็แข็งแรงกันด้วยกันนะครับ
อืม
เรื่องนี้มันมีอะไรเป็นจุดเด่นที่มันแตกต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่น
ครับถ้าพูดถึงตัวซีรีส์วาย ตามแบบฉบับ TIA 51 นะครับ คือ TIA เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของความสามารถของนักแสดงนะครับ เราเน้นเรื่องของบท เน้นเรื่องของ relation ในแต่ละซีน ที่ไม่ได้ อาจจะเน้นเรื่องความสัมพันธ์สมัยที่เราเคยดูภาพยนตร์ดีๆ
อืม
เรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะทำซีรีส์ให้ได้ยกคุณภาพได้ประมาณนั้น
เห็นว่าเรื่องนี้มีหลายอารมณ์มากเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบู๊
ใช่ครับ ใ 12 เรื่อง 12 รสครับ 12 ความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันครับผม
เรียกว่ามันไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันเลยครับ แต่ละคู่นะครับ ก็มีทั้งตลก มีเศร้า มีน่ารัก มีแอคชั่น มีผีด้วยนะครับ
อืม
ก็คือต้องดูทั้ง12เรื่องเรื่อง12ตอนเลย
ถ้าได้เริ่มดู เรื่องแรก Casanova Begins EP 1 ก็คาดว่าคิดว่าทุกคนจะน่าจะดูจนถึงจบ 24 EP แน่นอน ครับ
ความพิเศษของพวก
ก็ออน
uncut ความพิเศษของพวก uncut อะไรเงี้ยที่iQIYI กำลังจะแบบว่านำเสนอเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เพิ่มเติมแน่นอนครับผมต้องบอกว่ามากกว่าเวอร์ชันอื่นๆที่สามารถดูได้ทางช่องทางทางออฟไลน์ต่างๆเนาะจริงๆต้องบอกว่าเวอร์ชัน uncut บน iQIYI ครับไม่ใช่เฉพาะเลิฟซีนเท่านั้นจริงๆเราพยายามจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่ทำให้คนเห็นมิติความรักความสัมพันธ์ที่เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆ uncut เนี่ยสามารถเต็มอิ่มจุใจเต็มประสบการณ์แน่นอนครับ
จริงๆแล้วดู uncut จะแบบเต็มอารมณ์มากกว่าแน่นอน
เต็มอารมณ์มากกว่าแน่นอนครับต้องบอกว่าคือจริงๆสิ่งที่เราคุยกับ partner ตั้งแต่ day one น่ะเราอยากจะทำให้โปรเจกต์เนี้ยผู้ชมได้รับประสบการณ์เต็มที่ที่สุดในทุกๆแพลตฟอร์มเนาะเพราะฉะนั้นหลังจากดูสดทางทีวีแล้วดูออนไลน์เนี่ยก็อยากให้เต็มอิ่มจุใจมากยิ่งขึ้นภาพชัดเสียงชัดแล้วก็ซีนชัดๆเต็มๆแน่นอนครับ
เป็นฉากแนวไหนคะเป็น NC หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยคะใน uncut
เออ
ผมพูดได้แค่ไหนคุณเอม
ส่วนใหญ่อะ
ผมพูดได้แค่ไหน
ได้หมดเลยแต่สิ่งที่พิเศษที่
พูดได้หมดเลยที่บอก
TIA 51 นะครับทำให้กับแฟนๆ iQIYI นะครับ เราไม่ได้เอา footage ที่เหลือหรือถ่ายเผื่อเพื่อมาตัดเพิ่มมาขยายเพิ่ม แต่เราเปิดกองใหม่ทั้ง 12 เรื่องเพื่อ iQIYI ครับ เพราะฉะนั้นซีนทุกซีน บททุกบท character ทุกอย่างเซตใหม่หมดแต่งใหม่หมด แล้วก็ออกกองใหม่หมดครับ
เรียกได้ว่าเห็นความน่าสนใจแบบเนื้อๆเน้นๆแน่นอนครับผม TIA 51ตั้งใจมากๆจริงๆต้องบอกว่าเป็นผู้จัดที่ตั้งใจมากๆจริงๆครับแล้วก็อยากให้เรื่องราวมันดูเต็มอิ่มมากขึ้นแล้วก็ผู้ชมได้รับชมอะไรที่มันแบบเต็มอิ่มมากขึ้น
ครับ
ให้ฝากดีกว่าค่ะตอนแรกเราจะดูได้ที่ไหนวันไหน
ครับ เริ่มวันแรกนะครับ วันที่ 20 สิงหานี้นะครับ ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่ม 45 นะครับ ถ้าเป็นที่ทีวีเราจะ on ที่อมรินทร์ทีวี 34 HD นะครับ แต่เราจะ on air พร้อมกันนะครับ ทางiQIYI ทั่วโลกครับ ในเวลาเดียวกันมากกว่า 190 ประเทศนะครับ ในเวอร์ชัน uncut แล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษมากมายนะครับ ผ่านทางแอป iQIYI ที่ทางศิลปิน TIA 51 ทั้ง 40 คนนะครับ จะร่วมมามอบของรางวัลพิเศษให้
อยากจะเชิญชวนครับแฟนๆของทั้ง TIA 51 เพื่อนๆ TIA 51 แล้วก็ My Universe Project นะครับนักแสดงทุกๆคนเลยจริงๆมารับชมซีรีส์เรื่องนี้ครับต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษสุดๆที่ทางพวกเราเนี่ยตั้งใจจะมอบให้กับแฟนๆทั่วโลกนะครับผมเพราะฉะนั้นนอกจากการดูสดทางทีวีแล้วยังสามารถดูออนไลน์ได้ทาง iQIYI นะครับแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็เว็บไซต์ iq.com ครับเวอร์ชัน uncut ที่เดียวเท่านั้นและก็นะครับสำหรับสมาชิกที่เป็นสมาชิก VIP แบบพรีเมียมเนี่ยรับรองว่าติดตามกิจกรรมพิเศษพิเศษตลอดการรับชมได้แน่นอนอยู่กับเรายาวๆ 24 ตอนครับตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเราครับ TIA 51 แล้วก็ iQIYI ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนนะครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ ขอบคุณครับ
ถ่ายแล้วเขาถ่ายรูปเราแล้วเขาถ่ายรูปเราแล้ว
โอเคครับ เชิญครับ
<laughs> เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยนะครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว